สวัสดีเพื่อนๆทุกๆท่านด้วยนะคะ วันนี้ค่ะจะมาสอนเพิ่มไลค์ของ Facebook กันเป็นเทคนิคง่ายๆในการเพิ่มยอดไลค์ได้รวดเร็วมากๆเลย เพื่อนๆท่านใดนะคะ อยากเพิ่มยอดไลค์ดูเทคนิคนี้ตามไปได้เลยค่ะ คลิกลิงก์ด้านล่างกันไปได้เลยนะคะ
คลิกลิงก์กันมาแล้วนะคะ ก็เข้ามาสู่หน้าหลักของเว็บไซต์ kmm ขีด จี เอช แล้วนะคะ เว็บไซต์ตัวนี้นะคะ เป็นเว็บไซต์ออนไลน์ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะคะ มีบริการเพิ่มไลค์ เพิ่มแชร์ เพิ่มคอมเมนต์ เพิ่มรีวิว แล้วอื่นๆอีกมากมายเลย ในส่วนแพลตฟอร์มก็มีอยู่มากมายด้วยเช่นกัน เพื่อนๆท่านใดนะคะ ที่ยังไม่เคยสมัครเข้าใช้งานกัน สามารถกดสมัครเข้าใช้งานกันได้ตรงนี้เลยค่ะ กดเข้าไปด้านในได้เลยนะคะ ใส่ชื่อผู้ใช้งานนะคะ ตัวอีเมลตัวนี้นะคะ คือนามสกุล รหัสผ่านยืนยันรหัสผ่าน อย่าลืมติ๊กตรงนี้ด้วยนะคะ กดสมัครกันไปได้เลยค่ะ หรือสมัครผ่าน Google ได้ง่ายๆกันตรงนี้เลยค่ะ แต่หากเพื่อนๆท่านใดนะคะ ที่เคยล็อกอินกันไปแล้ว สามารถย้อนกลับได้เลย กดเข้าใช้งานกันได้ตรงนี้เลยนะคะ กดเข้าไปด้านในได้เลยค่ะ หลักของเว็บไซต์ kmm ขีด จี เอช แล้วนะคะ ด้านบนสุดตรงนี้จะเป็นแพลตฟอร์มค่ะ มีกันอยู่หลากหลายแพลตฟอร์มเลย และในตัวบริการนะคะ มีอยู่หลากหลายบริการโดยเช่นกัน ไม่ว่าจะเป็นเพิ่มไลค์ เพิ่มแชร์ เพิ่มคอมเมนต์ เพิ่มติดตามนะคะ เพิ่มรีวิว และอื่นๆอีกมากมายเลยค่ะ ก็สามารถเลือกสรรใช้บริการกันไปได้เลย
แพลตฟอร์มด้านบนสุดตรงนี้ค่ะ วันนี้จะเลือกเป็น Facebook กดไปที่ Facebook กันก่อนเลย หมวดหมู่บริการตรงนี้นะคะ เลือกเป็นรวดเร็วที่สุดตอนนี้แล้วกันนะคะ บริการด้านในมีอยู่หลากหลายบริการเลยที่เป็นรวดเร็วที่สุดนะคะ ก็วันนี้นะคะขอเลือกเป็นไลค์นะคะ ห้าสี่สามห้า หนึ่งพันไลค์ในราคา หกสิบ ต้นๆเองนะคะ ตัวนี้นะคะจะเป็นรายละเอียดของแต่ละเลขบริการค่ะ สามารถอ่านให้เข้าใจก่อนการสั่งซื้อกันไปได้เลย ในส่วนลิงก์ตัวนี้นะคะ คัดลอกมันได้เลย เลือกโพสต์ที่ต้องการจะใช้บริการกันได้เลยนะคะ กดที่เวลากันได้เลยค่ะ คัดลอกลิงก์แนะนำไปวางกันได้เลยนะคะ ตัวนี้ต้องเปิดสาธารณะด้วยนะคะ การยอดไม่ได้ขึ้นให้ยอดเดิมอยู่ที่ศูนย์นะคะนำลิงก์มาวางกันได้เลย ปริมาณตรงนี้ขั้นต่ำอยู่ที่ ห้าสิบ ค่ะ ใส่กันไปหนึ่งร้อยเลยในราคา หก บาทนะคะ กดสั่งซื้อกันไปได้เลยค่ะ ทางระบบนั้นนะคะ เด้งมาได้รับการสั่งซื้อแล้วค่ะ รอย้อนเงินสักครู่หนึ่ง ตอนนี้ย้อนกลับไปดูหน้าประวัติการสั่งซื้อกันก่อนนะคะ หน้านี้จะเป็นหน้าประวัติการสั่งซื้อค่ะ จะเป็นออเดอร์ทั้งหมดที่เคยได้รับการสั่งซื้อไปแล้ว เพื่อนๆสามารถย้อนกลับดูรายละเอียดกันได้เลย ทุกๆออเดอร์จะอยู่หน้านี้เลยนะคะ ในสถานะตอนนี้ค่ะ เราทางระบบดำเนินการเติมยอดเข้ากันสักครู่หนึ่งนะคะ
ไปดูช่องทางการเติมเงินกันนะคะ หน้าช่องทางการเติมเงินตรงนี้นะคะ มีถึง ห้า ช่องทางกันเลยค่ะ ก็จะเป็นตัวสแกน คิว อาร์ Code ทุกธนาคารนะคะ อั่งเปา Wallet ชิวเพย์ตัวนี้นะคะ ด้านในมีอยู่หลากหลายบริการกันเลย ก็เลือกกันไปได้เลยนะคะ คริปโตตัวนี้นะคะ สำหรับเพื่อนๆท่านใดอยู่ต่างประเทศตัวนี้จะง่ายได้ที่สุดในการโอนเงินนะคะ True Money Wallet เพื่อนๆท่านใดที่มีเพียง True Money Wallet ที่ไม่มีธนาคารก็ตัวนี้ง่ายได้มากๆเลยค่ะ ไปดูบริการกันนะคะบริการนะคะของเว็บไซต์ตัวนี้ทุกๆบริการเลย และทุกๆแพลตฟอร์มจะอยู่หน้านี้ทั้งหมดค่ะ สามารถเลือกดูรายละเอียดทางด้านขวามือตรงนี้ได้เลยค่ะ กดไปที่ดวงตาตรงนี้เลยนะคะ อ่านรายละเอียดด้านในและสามารถสั่งซื้อค่ะ ที่หน้านี้กันเลย แนะนำเพื่อนตรงนี้นะคะ เพื่อนๆท่านใดสนใจก็สามารถคัดลอกลิงก์ตัวนี้กันไปได้เลยค่ะ ค่าคอมมิชชั่นจากการเติมยอดเงินนะคะ ตัวนี้เราก็ได้รับ ห้าเปอร์เซ็นต์ กันเลยนะคะ ส่วนช่วยเหลือตรงนี้ค่ะ เพื่อนๆท่านใดที่มีปัญหาเติมเงินมีค่ายอดไลค์ไม่ขึ้นขึ้นช้า ช้านะคะ ก็นำเลขออเดอร์จากประวัติการสั่งซื้อนะคะ มาใส่ตรงนี้เลยค่ะ เป็นเลขออเดอร์เจ็ดตัวนะคะ มีหัวข้อเรื่องให้เลือกกันด้วยนะคะ สามารถใส่รูปตรงนี้ได้เลยค่ะ ส่งตัวกันไปได้เลยนะคะ ช่องทางการคืนยอดตรงนี้นะคะ เพื่อนๆท่านใดนะคะ ได้รับคืนการคืนยอดมานะคะ อยากรู้ยอดเงินสามารถมาตรวจสอบได้ที่หน้านี้เลย ไปดูการเช่าเว็บ โทษทีนะคะ ไปดูการดาวน์โหลดแอปพลิเคชันนะคะ ตัวดาวน์โหลดแอปพลิเคชันตัวนี้นะคะ รองรับทั้ง ของ Google Play และ App Store เลย สามารถดาวน์โหลดกันไปได้เลยนะคะ
ในตอนนี้ยอดไลค์โพสต์ได้เพิ่มขึ้นกันมาแล้วค่ะ เพื่อนๆท่านใดสนใจในบริการของเว็บไซต์ kmm ที เอช กดผ่านลิงก์กันมาได้เลยค่ะ การใช้งานง่ายยอดขึ้นไวราคาก็ถูกมากๆเลยนะคะ ลองเลือกดูรายละเอียดเลือกใช้งานกันดูนะคะ